สวัสดีครับ เห็นเด็กๆขาดความเพียรไม่เรียนรู้ เห็นท้อแท้ใจไม่สู้หดหู่จิต เห็นคนหนุ่มคนสาวไร้มองคิด แล้วชีวิตของหมู่สูอยู่อย่างไร เห็นข้าราชทาสหลวงน่าห่วงยิ่ง ต่างปลดเกียร์อยู่นิ่งๆไม่ติงไหว นั่งเตะทวงไม่ห่วงงานการใดๆ ที่พ้นผ่านวันวันไปในวังวน นักการเมืองทำการเมืองเรื่องประโยชน์ จะบาปบุญคุณโทษไม่เคยสน ผลประโยชน์คือตัวชี้หน้าที่ตน ยืนอยู่ได้ไม่อายคนไม่อายใคร เห็นพ่อแม่ผู้ปกครองหน้าหมองทุกข์ ไม่หลงเหลือแววสุขความสดใส สิ่งแวดล้อมและสังคมที่เปลี่ยนไป แทบไม่หลงเหลืออะไรให้รอคอย วงการพระวงการสงฆ์ลงสุดๆ จากวิมุตติเป็นพิพาทจนต่ำต้อย ทุกช่วงวัยต่างสับสนในผลพลอย ต้องใจเย็นเน้นค่อยๆให้คอยรอ ใครจะทุกข์ใครจะทนหรือหมองหม่น หมดทั้งมวลคือคันรองของเขาหนอ ส่วนของเราถ้าเอาได้ขอให้พอ กินสุดข้อร่อสุดสุดงบก็จบกัน ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ ใครใจต่ำกระทำชั่วก็ตัวเขา ทำใจเราให้สูงไว้อย่าหวั่นไหว ถูกนินทาอิจฉาบ้างช่างปะไร ทำดีได้ใจเป็นสุข เขาทุกข์เอง ในช่วงขณะนี้นั้นจะเห็นว่า ชีวิตทุกส่วนหลงอยู่ในวัตถุนิยม โลกเรานี้ก็มีวัตถุนิยม คือลุ่มหลงในลาภยศสรรเสริญ เงินทองสิ่งที่หามาได้ แล้วก็มีจิตนิยม คือพวกที่มีความคิดพอเพียงพอประมาณ รักษาจิตเข้าไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อกายกับจิตขัดแย้งกัน ก็จะเกิดความสับสน นักการเมืองก็เรื่องของวัตถุนิยม เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ไตร่ตรอง จะได้ไม่อายคน ไม่เห็นพ่อแม่เป็นทุกข์ ตัดสินใจเลือกคนดีนะครับ